ฮันนาลูก
ฮันนาก๋ายเป๋นไก่กะนี่
หนูบอกแล้วว่าอย่าให้ฮันนากินอาหารไก่ พ่อก็ไม่เชื่อหนูอะ ดูดิ เฮ้ยพ่อ ให้ฮันนากินอาหารไก่เหรอ
มันกิ๋มน้อยเดียวมันเหลือเหรอ
ทำไมพ่อให้กินอาหารไก่อย่างเงี้ย
มันไปเป๋นอะหยัง
โบราณเขาว่าให้เด็กน้อยกินอาหารไก่ เดี๋ยวจะกลายเป็นไก่นะพ่อ
แล้วหนู พ่อใหญ่ใจดีนี่
พ่อก็ต้องทำแบบเดิมอะ ให้ฮันนานอนกอดแบงค์พันถึงจะกลับมาได้
กอดแบงค์พันหมอ อ่ะ
อาฮันนาลูก แบงค์พันรีบกอดหายไวๆ นะ บอกแล้วไม่ฟัง ต้องเจอแบบนี้แหละพ่อ ฮันนา ออกมาได้แล้วลูก
Wow.